โรยต้นหอมเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราใส่หอมไปนิดนึงเพื่อความหอมนะครับ หลังจากนั้นตามด้วยผัก อ่าโอเค เขย่าเขย่าเขย่าครับ อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม เฮ้ย สกิบิดี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดินไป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 กินเจ้าเปาดีกว่า ตอนนี้เราได้ผักและผลไม้แล้ว โอ้ยังต้องเขย่าด้วยครับเพื่อนๆ อ๋อต้องมีการ shake shake นิดนึงครับ ตุ๊กตาสควิดเกมอะ ถือปืนมาทางนี้ด้วย เฮ้ยมันยิงแล้วมันยิงแล้วยิงแล้ว ตอนนี้เราหั่นส่วนผสมอันถัดไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นผักเอาไว้ตกแต่งจานให้สวยงามครับ
Okay.
อ๋อแล้วก็รวบพลับเข้าไปใส่ชาม หลังจากนั้นก็โอ้โหปิดฝาครับปิดฝา มับเข้าไป อ๋ออ๋อเทใส่อีกอันหนึ่งก่อนครับเทใส่อีกอันหนึ่งก่อน หลังจากนั้นปิดฝาครับแล้วทำไงต่อ อ๋อแล้วตีไปสิบทีครับอ๋อ
ห้าล้านที
หลัง ห้าล้านทีเลยเอาตีไปตีไป ตีปึ๊ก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 หลังจากนั้นเปิดขึ้นมาดูเอ๊ะ ทำไมมันไปติดขอบฝาด้านบน อ๋อเสร็จแล้วก็หยิบขึ้นมา หลังจากนั้นก็กิน <laughs> โอเคเราปิดฝาอีกรอบเอ้ยรั่ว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 กระทะรั่วครับเพื่อนๆ
เคยเห็นไหมกระทะรั่ว
อ่าโอเคโอเคอ่าปิดฝาไว้ก่อน เอาไหมปิดมับเข้าไปเรียบร้อยหลังจากนั้นเขย่าอีกครับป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 ับโหวันนี้เมนูวันนี้จะได้กินไหมเนี่ย อ๋อตีด้วยนะครับ
เหลือนะ
อ๋อเคาะอย่างกระท้อนเลยเดี๋ยวไม่สุก นะครับอ่าแล้วก็เปิดฝามาดูอีกทีนึงอ๋อเปลือกไปติดอีกแล้ว โอเคอาหารมื้อนี้ก็เพื่อนๆก็ต้องรอหน่อยนะครับเพราะว่าอาหารมันจะทำยากนิดนึงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าถ้าใครจะกินก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะส่งไปให้ถึงบ้าน
ใครจะกล้ากล้ากินเลย
หลังจากนั้นก็ปิดฝาอีกรอบครับ
ไม่ใช่
<laughs> ใส่เตาอบใส่เตาอบโอเคครับ เดี๋ยวเราใส่เตาอบไว้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาวัตถุดิบต่อไป
ใส่ อ่าใส่เตาอบไว้อีกห้าปี
เดี๋ยวไปหาวัตถุดิบต่อไป
โอเคโอเคเดี๋ยวจะเปาไปตามหาวัตถุดิบต่อนะครับ
Okay.
ไปครับ ไปตามว่าหาวัตถุดิบถัดมานะครับ ว่าวัตถุดิบถัดไปที่เจ้าเปาอยากได้ก็คืออะไรนะครับ ที่เราเอาเดี๋ยวเราเอาดอกไม้ไปใส่ด้วยนะครับ อันนี้หนึ่งเอ้ย นี่ไง อาหารของเรา เพื่อนๆเห็นไหมเอาหนีไปแล้ว
คืออะไร
กิ้งก่า
เดี๋ยวเอ้ยนี่ลูกเนี้ย
อ๋อลูกอันนี้เพียบเลย เราเอาไปนะครับลูกใหญ่ๆเลยครับมับเข้าไปนี่ได้มาแล้วครับ
Okay.
ทั้งลูกแล้วก็ทั้งดอกมันนะครับ ไปต่อ ต่อไปเดี๋ยวเจ้าเปาจะไปเก็บอะไรนะครับ เก็บกล้วยใช่ไหมไปตามเจ้าเปาไปครับ เฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะ เก็บดีๆดิ โอเคได้ไปแล้วครับ ไป อ๋อใบกล้วยนะครับ โอเคตอนนี้วัตถุดิบเราเนี่ยได้ออกมาหลายอย่างทั้งดอกทั้งผลแล้วก็ ดอกไม้ด้วยนะครับ ไปกลับไปที่ครัวของเราครับเฮ้ย สกิบิดี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดินมาแล้วไป ไปไปไปตามไปเจ้าปอดีกว่า เดี๋ยวเราลองมาหั่นวัตถุดิบอันนี้กันดูนะครับ พอเราหั่นแล้วนะครับ
Okay.
มาดูด้านในดิ มันมีเมล็ดโกโก้อยู่ข้างในครับเนี่ย เนี่ยดูดิ เจ้าเปา
พ่อรู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
พ่อเคย
ไม่ใช่เมล็ดโกโก้หรอกเมล็ดของมัน
Yes.
มีอยู่กี่เมล็ดครับ
สามเมล็ด
อ๋อมีอยู่สามอันแล้วครับ
เดี๋ยวไปเก็บมาแล้วกัน
โอเคโอเคโอ้ยโอ้ยนี่มันมีอยู่สามเม็ดครับ
เดี๋ยว
โอ้นี่มันจะเป็นเม็ดแข็งๆดำๆนะ นี่แบบนี้ครับ เอาเอาเอาออกมาจากเตาไมโครเวฟไหม
อ่ะ
โอเคใส่ตอนนี้เจ้าเปาโอ้โหไปเก็บเมล็ดอันนี้มาเพียบเลยนะ
Okay.
เพื่อนๆนี่คือการทัน อืม
เฮ้ย อันนี้เมล็ดมันยังไม่แก่ครับเพื่อนๆดูดิ
ค่ะ
ข้างในมันจะเป็นสีเขียวอยู่
อืมใช่
เจ้าเปาเก็บมาที่พ่อเก็บมาเมื่อกี้เมล็ดมันเป็นสีดำครับ
สีเขียวเหมือนเดิม
เออสีเขียวเหมือนเดิมแต่อันนี้มีแค่สามอันนะหั่นส่วนผสมออกมานะครับนี่เห็นไหมข้างในมันจะเป็นแบบนี้นะครับ จากดอกแบบนี้ครับ พอหั่นมาแล้วข้างในก็จะเป็นแบบ
Okay.
ครับตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะนำอาหารลงจานแล้วนะครับ
ตรงจานไหน
นี่ไงลงจานนี้ โอเคอันนี้อันนี้เอาไว้ประดับตกแต่งจานนะครับเพื่อความสวยงาม เอาส่วนผสมที่หนึ่งครับที่เราได้ครับ หลังจากที่เจ้าเปาตำมาเรียบร้อยครับ เทออกมานะครับอ่าไม่ออก <laughs> โอ้โน
เป็นไรเนี่ย
ออกไปอ๋อออกมาแล้วออกแล้ว นี้เรา
อ่าดูไม่น่ากิน
เทออกมาแล้วนะครับเรียบร้อย โอเคนะเรียบร้อยทำไงต่อครับ
ยังไม่
แล้วอันนี้เทใส่จานเลยไหมครับ
ยังครับ
อ๋อยังยังยัง
ยังครับเราเพิ่งทำไป
อ๋อเดี๋ยวเราต้องโรยหอมเจียวด้วยเอ้ยโรยต้นหอมด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวใส่หอมไปนิดนึงเพื่อความหอมนะครับ หลังจากนั้นตามด้วย ผัก อ่าโอเค เขย่าเขย่าเขย่าครับ อ่าแล้วก็เทไปนะครับ ปึ๊บอ๋อ นี่ครับ อ่าเหลืออีกหนึ่งอย่างครับ อาหารอีกหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อาหารในเตาอบเราเลยจ้ะ เราลืมไปแล้วอบเน่าไปแล้วมั้งอ๋อโอเค นี่ก็อาหารอีกอย่างอันนี้เป็นสลัดนะครับ สลัดหอยแมลงภู่ไม่ใช่ สลัดหอยสลัดผึ้งตัวผู้อย่างงี้ เราก็โรยด้วยท็อปปิ้งอันนี้ไหมครับ โอเค อ่า แล้วก็แต่งจานด้วย
แหม
โอเคหัวหอม นี่ให้ดูผลงานของเจ้าเปานะครับอาหารวันนี้ก็คือเออขออนุญาตทราบชื่อเมนูของอันนี้ด้วยครับ
ขอกินได้ไหมมันน่ากินจริงอ่ะ
เออนี่นี่ดูดิเออเดี๋ยวดูเพื่อนๆเห็นไหม ตื้อตื้อตื้อ
น่ากินอ่ะแต่ว่าอะไร
ต่อไปก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับ ก็คือการชิมนั่นเอง พร้อมหรือยังครับเพื่อนๆโอเคเพื่อนๆคนไหนอยากทานก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนะครับ
น่าชิมนะแต่ชิมไม่ได้อ่ะ ใครจะไปกล้าทาน
และเดี๋ยวเราส่งเมนูนี้ไปให้กินที่บ้าน นะกินน้อยเป็นยาถ่ายกินมากๆเป็นยาระบาย <laughs> อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม <laughs> โอเค ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆมาลองชิมกันนะครับ ฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ช่อง paostory ด้วยนะบ๊ายบาย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมมา ชิมอาหารภัตตาคารเจ้าเปานะครับบ๊ายบาย